สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ ที่ติดตามทางช่อง YouTube วิเคราะห์มวยไทยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝากสมาชิกที่เข้ามาดูนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้มีกำลังใจทำงานนะครับ วิเคราะห์มวยดีๆครับ หาข้อมูลมวยเด็ดๆนะครับ มาให้สมาชิกเอาไปต่อสู้กันหน้าตู้นะครับ หรือว่าพักยกกันนะครับ เรามาสรุปมวยผลมวยช่อง 7 สีกันก่อนนะครับ คู่ที่ 1ก็เป็นวุฒิกรครับ สวนน้ำธารคีรีนะครับ พบกับเพิงพระกาฬ ส.สละชีพนะครับ คู่นี้ครับเรทเปิดมาในราคา 2-1 นะครับ ก็เป็นทางด้านวุฒิกรนะครับ สวนน้ำธารคีรีครับ เอาชนะเพิงพระกาฬนะครับ ไปได้ไม่ยากนะครับ คู่ที่ 2 ก็เป็นทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูล พบกับกอเต่าเพชรสมนึก คู่นี้เรทเปิดมาให้ทางด้านกอเต่าเป็นต่อในราคา 19 ก็เป็นทางด้านกอเต่า เป็นทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับพลิกเอาชนะกอเต่าเพชรสมนึกไปได้ คู่ที่ 3 ก็เป็นมังกรทองศักดิ์บุรีรัมย์หรือว่ามังกรทองศิษย์นายกทวิตพงศ์พบกับวินมอรัตนบัณฑิต เรทเปิดมา 5-4 3-2 ให้ทางด้านมังกรทองเป็นต่อ ก็เป็นทางด้านเจ้าวินนะมอรัตนบัณฑิตพลิกเอาชนะคะแนนมังกรทองไปได้ ก็มาดูคู่เอก นักรบแฟร์เท็กซ์พบกับกิ่งซางเล็กต่อหลักสอง เรทเปิดมาให้กิ่งซางเล็กเป็นต่อในราคา 3-2 5-3 ก็เป็นทางด้านนักรบแฟร์เท็กซ์พลิกเอาชนะคะแนน พลิกเอาชนะน็อกกิ่งซางเล็กต่อหลักสองภายในยกที่ 5 คู่อื่นก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรนะครับ มีปัญหาแค่คู่ที่ 2 เป็นคู่ของพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับกอเต่าเพชรสมนึกนะครับ เรามาดูไล่เรียงกันเลยครับ ตั้งแต่ยกที่ 1 นะครับ ยกที่ 1 ก็หมดยก 1 ก็เรทก็อยู่ที่ทางด้านพยัคฆ์เป็นต่อในราคา 5-4 หมดยกที่ 2 ก็เป็นทางด้านของกอเต่าเพชรสมนึกเป็นต่อในราคา 3-2 พอมายกที่ 3 ก็เป็นทางด้านกอเต่าเป็นต่อในราคา 7-4 หมดยกที่ 4 ก็เป็นทางด้านพยัคฆ์เป็นต่อในราคา 3-1 คือว่าเขาไม่ที่แฟนมวยรับไม่ได้กันนะครับ คือการพอมวยชกกันไปในยกที่ 5 นะครับ ราคาอยู่ที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับ เป็นต่ออยู่ในราคา 3-1 ปล่อยตัวยก 5 มาครับ มวยมาเต้นมาทำกันนิดหน่อยครับ ก็เป็นทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับ เป็นต่ออยู่ 10 ช่วงตัวนะครับ ไหลไปถึง 15 ช่วงตัวเลยนะครับ พอมวยสองตัวออกมาเต้นกันนะครับ ราคาค่อนข้างจะไหลไปนะครับ ไหลไปเรื่อยๆ ไหลไปเรื่อยๆครับ ไหลไปทางกอเต่าเพชรสมนึกนะครับ มวยออกมาเต้นกันยก 5 นะครับ ไม่รู้ว่าใครแพ้ใครชนะที่ครับ ออกมาเต้นกันนะครับ แต่ที่แฟนมวยรับไม่ได้ครับ คือว่าราคาเหวี่ยงกลับข้ามมาทางของกอเต่าเพชรสมนึกนะครับ เป็นต่อในราคา 4 ช่วงตัวนะครับ 4-1 เลยนะครับ เซียนแฟนมวยแค่สงสัยนะครับ ว่าทำไมราคาถึงมาเป็นแบบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่มุมแดงดีๆนะครับ ในราคา 10 ช่วงตัวนะครับ มวยออกมาเต้นก็มาให้ทางด้านของกอเต่าเพชรสมนึกเป็นต่อในราคา 4-1 แฟนมวยก็งงนะครับ พอเก็บไปคะแนน ก็ชูมือทางด้านกอเต่าเพชรสมนึกครับพลิกเอาชนะพยัคฆ์ศักดิ์สตูล ไปแบบแฟนมวยทั้งประเทศคาใจกันเลยนะครับ เราก็ต้องมาแก้เคล็ดนะครับ ในการต่อสู้หน้าตู้ครับหรือในเวทีทุกวันนี้นะครับ มวยนะครับชูสวนให้เห็นกันเป็นประจำนะครับ เราจะไม่พูดถึงกรรมการนะครับ ว่ากรรมการส่งซิกส่งอะไรหรือเปล่าเราจะไม่พูดนะครับ เราจะมาพูดในทางด้านของเราการที่เอาตัวรอดนะครับ การเล่นมวยทุกวันนี้นะครับ มวยจะมีวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ เราก็เน้นเลยนะครับ วันพฤหัสเราเน้นเราชอบคู่ไหน เน้นเข้าตัวถูกแต่งตัวบังทุน เน้นกินสองข้างช่วงนี้ไม่ต้องรอให้มวยชูมือนะครับ ดูว่าตัวนี้มีรูที่จะเป็นต่อให้เราออกตัวบังทุนให้เราชนะสองข้างได้เราเล่นนะครับ มวยวันเสาร์วันอาทิตย์ครับก็มีวันหนึ่งผมว่าไม่ต่ำแต่20คู่นะครับ เราเน้นแล้ววันเสาร์นี้ ดูสัก5คู่6คู่ดิ คู่ไหนเราสามารถเข้าไปก่อนแล้วก็แต่งตัวบังทุนได้ เน้นคู่แบบนี้ดีกว่าครับแล้ววัดดวงสู้ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นเน้นรอชูมือครับสู้เขาไม่ได้ครับ ช่วงนี้ไม่แนะนำให้ต่อของแพงเลยนะครับ มวยมันพลิกได้ตลอดเลยครับกรรมการชูสวนให้เห็นเป็นบ่อยครั้งนะครับ เราต้องเล่นมวยเอาตัวเองให้รอดนะครับ ไม่ต้องไปว่าคนนู้นว่าคนนี้ว่านั้นนะพาตัวเองให้รอดก็พอนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากแฟนมวยทุกคนนะครับ กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมจะมาวิเคราะห์มวยให้สมาชิกนะครับ ทุกวันที่มีมวยนะครับ ถูกบ้างผิดบ้างครับ แต่ผมมั่นใจครับโอกาสชนะมากกว่าแพ้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดี